อ่าก็ สวัสดีอ่าผู้ชมทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยและ อ่าต่างประเทศด้วยนะครับ วันนี้ ว่าแปลว่าเป็นคลิปสั้นๆหรือว่าคลิปยาวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะ ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาสอน ขับเครื่องบินในแมพ Pilot Training Flight Simulator นะครับแล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับ อ่าทั้งการ Take off แล้วก็การ Landing ผมจะสอนให้หมดเลยนะครับผม โอเค อ่า เริ่มแรกถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็กด play ไปเลยนะครับ อ๋อ ใช่ลืมบอกไปว่าแบบนี้เป็นเป็นเป็นแบบเฉพาะคอมนะครับ โทรศัพท์ไม่สามารถเล่นได้นะครับ อ่า ตอนทุกคนทุกคนเวลาทุกคนเข้ามาในแบบคุณผู้คุณก็จะเห็นอ่าหน้านี้ถูกไหมครับ กด play ไปเลยครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าพวกคุณจะไปเกิดที่ไหนระหว่าง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณก็เลือกที่เกิดได้เลยครับ แต่ผมจะไปเกิดที่หลักนะ ตรงนี้ อ่า ตรง creator ปะไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะไปเกิดตรงนี้นะครับ นี่เป็นสนามเครื่องบินอ่ะ เราจะมาเกิดแล้วมันจะสุ่มอ่ะอาจจะสุ่มเกิดตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าว่ามันจะเกิดตรงไหนแต่อาจจะสุ่มเกิดตรงนี้นะ โอเค พอเรามาตรงนี้ปุ๊บอ่า ให้เราถ้าถ้าเราต้องการเลือกเครื่องบินให้เราตามตรงนี้เลย มันจะมีตรงเครื่องอ่า plane spawn ตรงนี้ถูกปะอ่า แล้วคราวนี้ให้ทุกคนกดไปเลยนะ กดตรงนี้ไปเลย ทำไมขึ้นทำไมโอเคขึ้นละ หลังจากนั้นให้ทุกคนอ่ากดไปที่ Airlines เลยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะสอนเป็น Airline นะครับ ไม่ใช่ Modern Military หรือว่าเป็น Military นะครับ ผมจะสอนเป็น Airlines โอเค อ่าผมจะสอนเป็นเครื่องบินเล็กๆก่อนนะ เอาเป็นเครื่องบิน Airbus เอ สาม เอ สาม สอง ศูนย์ นะครับ เอาเอาลำเล็กๆก่อนนะ แล้วก็แล้วก็เลือกลายที่เราจะ ใช้ในการบินได้เลยก็ผมจะใช้เป็นลาย อันนี้นะที่มัน ไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงต้องไม่เป็นไรครับ <laughs> เอาเป็นว่าใช้เป็นลายนี่แหละครับ ลายนี้มันสวยดีเป็นลายไทยมันมันเป็นลายธงไทยใช่ไหมมันดูเหมือนเป็นลายธงไทยแต่น่าจะใช่แหละโอเค อ่านี่คือเครื่องบิน Airbus เอ สาม สอง ศูนย์ นะครับเอาเป็นเครื่องบินเล็กๆก่อนนะครับตอนที่ผมจะสอนนะโอ้ใช่ลืมบอกไปว่าแมปนี้ทำไมเสียงดังก็อย่าลืมลดเสียงนะอันนี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้เปิดเสียงเลยนะโอเคแบบนี้มันเสียงดังนะครับก็อย่าลืมลดเสียงกันด้วยนะ อ่ากด Z กด Z ครับกด Z จะเป็นกัปตันนะครับ กดอ่าเอาเอาใหม่นะเอาใหม่นะผมผมไม่ได้ดู กด Z นะครับจะเป็นกัปตัน กด X จะเป็น co-pilot หรือว่ารองกัปตันนะครับ ส่วนกด C ก็คือจะเป็นอ่าคนที่อ่านั่งด้านในนะครับ โอเค เริ่มมา โอเคช่างโอเคช่างเขาเหอะโอเค เริ่มมาให้เรากด E เปิดเครื่องเลยนะครับผมมันจะเป็นการกด E เปิดเครื่อง มันก็จะมีเสียงขึ้นมานี้นะครับอ่าผมเดี๋ยวผมจะบอกปุ่มก่อนนะ ปุ่มเมาส์เมาส์เมาส์ปุ่มเมาส์ก็คือใช้ในการเลื่อนซ้ายขวาของเครื่องบินนะครับ กด E คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดเครื่องเครื่องบิน ส่วนกด A ก็คือ W S D เป็นการเพิ่มความเป็นการเพิ่มความเร็วครับ กด S ก็คือจะเป็นการลดความเร็ว กด G จะเป็นการพับล้อหรือว่าหรือว่าการอ่า ใช่ มันคือการพับล้อแหละเป็นการทำในการพับหรือว่าเปิดล้อนะครับ กด P นี้ผมใช้ไปแล้วมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ กด Y หรือว่า H เป็นการเปิด flap นะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าพวกคุณเคยขึ้นเครื่องบินกันหรือเปล่าแต่ อ่าผมจะอธิบายสั้นง่ายๆนะ flap นะครับ flap ก็คือตรงนี้ ตรงนี้มันช่วยในการยกเครื่องบินให้ขึ้นบินได้ง่ายขึ้นนะครับ A กับ D อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะไม่เป็นไรไม่จำเป็นด้วยซ้ำผมว่านะ โอเค กด Z แล้วก็กด R อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ กดกด F ครับ กด F กด F ก็คือ อ่าพูดง่ายๆก็คือมันจะเป็น autopilot ทำให้เครื่องบินมันตรงนะครับนี่ผมก็เพิ่งใช้นะครับ ส่วนกด V ก็คือมันจะเป็นมุมมองล็อกนะครับ กด X ก็เป็น Camera Lock ก็อ่านตามนั้นเลยครับ ส่วน C ก็คือ Camera Mode นะครับ กด C ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะแบบเลื่อนซ้ายขวาปุ๊บพอเลื่อนปุ๊บมันก็จะมาที่เดิม แต่ถ้าเราต้องการแบบหมุนดูซ้ายขวาก็กด C ครับ กด C ไปปุ๊บแล้วก็หันซ้ายขวาได้ตามสบายเลยนะครับ พอเรากด C กลับมาปุ๊บก็จะเป็นมุมมองเดิมนะครับ กด J กับ U อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้นะ น่าจะใช้กับพวกถังน้ำมันหรือว่าอะไรนะ พวกนี้ผมยังไม่ใช้ อ่ะผมจะสอน basic basic ก่อนนะ อ่า วิธีการขึ้นเครื่องบินไปข้างหน้าครับ ให้อ่า ดูจอเมาส์นั้นเมาส์ผมมันจะเป็นเหมือนเป็นวงกลมตรงนี้ใช่ไหมถูกไหมครับ อ่า แนะนำว่าให้พวกคุณกด C ไปเลยนะครับ กด C แบบเปลี่ยนมุมมองเป็นปกติไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องบินมันก็จะขึ้นไปด้านหน้าเองนะครับ อ่า ผมจะมาสอนก่อนนะ กด กด P นะครับ อ่า ขอขออภัยนะครับคือผมบอกว่ากด P ทำไมทำอะไรไม่รู้ใช่ไหมอ่าผมเพิ่งจำได้ว่ากด P น่ะเป็นการเปลี่ยนหน่วยความเร็ว กด P ครั้งหนึ่งก็จะเป็นหน่วยความเร็วถอยหลัง และกด P ครั้งหนึ่งก็จะเป็นหน่วยความเร็วไปด้านหน้านะครับผม ตอนนี้คือผมใช้หน่วยความเร็วไปด้านหน้าอยู่ก็กดอ่าสักประมาณอ่าสิบเปอร์เซ็นต์สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะสักประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ไปนะครับแล้วก็ถ้าคุณคิดว่าเครื่องบินไปช้าเกินไปก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค กด C ครับ กด C แล้วก็ลากเครื่องบินไปเลยแบบนี้นะครับ ถ้ามันเร็วเกินไปก็ลดความเร็วมานะครับผม ก็พยายามคุมความเร็วให้ตรงกับทางสีเหลือง พยายามคุมความเร็วให้ตรงกับเส้นสีเหลืองนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ โอเค อันนี้ผมจะสอนลำใหญ่ๆก่อนนะ และลำเล็กๆเดี๋ยวผมจะค่อยมาสอน basic basic อีกทีนะ โอเคนะครับผม โอเค แล้วก็ไปตามเส้นสีเหลืองเลยนะครับ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ครับ ก็แค่แบบพยายามไปตามเส้นสีเหลืองนะครับผม เดี๋ยวผมไปสู่เส้นสีเหลืองผมจะอธิบายอีกทีนะ โอเค โอ้โห เสียงเครื่องบิน bomber แรง เสียงแบบอีเสียงโคตรแบบเสียงแสบหูมากนะครับ อย่า ถ้าอ่าถ้ายังไม่รู้เสียงก็อย่าไปใช้เครื่องบิน bomber หรือว่าเครื่องโอ้โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นมัน take off ตรงนี้ไม่ได้ใจเย็นมันสมจริงนะ อ่าเอาเป็นว่าผมจะสอน take off แบบสมจริงแล้วกันนะผมจะไม่สอน take off แบบแบบ อะไรใครมาบังอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยอย่ามากวนได้ยิน อ่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม่ต้องสอนเขาก็ได้นะครับโอเคเอาเป็นว่าผมจะสอน take off แบบสมจริงสมจริงก่อนนะครับผมจะไม่สอน take off แบบ แบบอะไรก็ไม่รู้นะครับอ๋อถ้าลืมบอกไปว่าแบบนี้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ ก็เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีแล้วกัน โอเคครับเราก็ มันช้าเกินไปว่ะเดี๋ยวเพิ่มความเร็วมาสัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ โอเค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 ผมลืมอธิบายไปตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้เส้นผู้คุณผู้คุณจะเห็นเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เอาไว้สำหรับเครื่องบินที่มันไม่ต้องใช้ที่มันแบบมีความเร็วสูงไม่ต้องใช้ระยะไม่ไม่ต้องใช้ระยะทางในการ take off อ่าเยอะขนาดนั้นนะครับ โอ้แล้ว นี่พวกแกคลั่งเครื่องบินสองข้อข้อที่สองกันเหรอเป็นไรพวกแกเนี่ย โอเคเราจะให้เขา take off ก่อนนะครับเครื่องบินคอปล่าสี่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 เก้าใช่ไหมมันน่าจะเป็นรหัสนะครับของผมน่าจะเป็นรหัสอ่า อะไรผมอ่านไม่ออกอะไร <laughs> เข้าใจนะโอกาสผมอ่านไม่ออก ดูเหมือนว่าคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะน่าจะเป็นอ่าเครื่องบินอ่าทิ้งระเบิดนะครับเครื่องบินทิ้งระเบิดของอเมริกานะครับผม แล้วเราเราจะให้เขา take off ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเขาดับเครื่องทำไมน่ะ ท่านผู้ชมครับเขาดับเครื่องครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเขาเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราจะรอเขา take off เสร็จก่อนนะครับ เร็วๆสิ เร็วๆ โอเค <laughs> เราจะไปด่าใครก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาด่ากลับอีก <laughs> โอเคไปให้ตรงแบบนี้เลยนะโอเค โอเค อ่าผมกับผมผมจะสอนเลี้ยวแบบตรงๆนะสมมติว่าพวกคุณแบบจอดนิ่งเสร็จแล้วมันเลี้ยวไม่ได้ใช่ไหมคุณต้องเพิ่มความเร็วมาประมาณหนึ่งครับมันจึงมันมันค่อยสามารถเลี้ยวได้แล้วมันจะเลี้ยวแบบนี้เลยเว้ยมันจะเลี้ยวแบบนี้เว้ย คือผมไม่แน่ใจว่าชีวิตจริงผมไม่แน่ใจว่าเครื่องบิน airline ในชีวิตจริงเป็นแบบนี้กันหรือเปล่านะแต่ในแบบนี้มันเป็นแบบนี้ <laughs> นะครับผมไม่รู้แล้วก็พยายามทำให้มันแบบตรงที่สุดเท่าเราจะทำได้แล้วในการ take off นะครับผม โอเคมาถึงประมาณนี้ก็หยุดนะครับโอเคประมาณนี้แหละครับโอเค อ่าวิธีการ take off ง่ายๆตอนนี้ก็คือให้ทุกคนเห็นเมาส์เห็นเมาส์ผมนี้ไหมเมาส์แบบกลมๆสีเนี่ยสีเทาเนี่ยเห็นไหมอ่า ให้ผู้ผู้ชมนะลากขึ้นด้านบนเลยครับลากขึ้นด้านบนแบบนี้เลยครับโอเคไหมเดี๋ยวนะให้ให้ทุกคนนะกาง flap ครับฟังฟัง flap อ่ะ flap คือตรงโอ้ใครมันบังอะไรเนี่ย flap คือตรงนี้นะคะ flap flap มันคือตรงนี้นะตรงที่ผมชี้อยู่นะ flap มันคือตรงนี้อ่ะ โอเค หลังจากนั้นอ่ะเมื่อคุณเห็นว่า flap น่ะมันเต็มแล้วใช่ไหมสองส่วนสองนี่คือเต็มของ flap แล้วนะถ้ามันยังเป็นศูนย์ส่วนสองหรือว่าอะไรที่นั่นแหละ แสดงว่ามันไม่เต็มนะครับ ถ้าคุณฟังแบบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตได้แบบนี้ก็ได้ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ให้ทุกคนลากเมาส์ขึ้นด้านบนแบบนี้เลยนะครับ อ่า ลากสูงเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าต่ำแบบนี้นะครับ ลากสูงขึ้นไปแล้วก็ เพิ่มความเร็วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ใช่ครับคุณได้ยินถูกแล้วครับความเร็วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ความเร็วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค พอเราลากขึ้นปุ๊บแล้วก็กด C แล้วก็เปิด auto คล้ายๆว่ากด C มันน่าจะคล้ายๆกับ autopilot นะนะเดี๋ยวเครื่องบินมันก็จะพยายามยกตัวขึ้นแบบนี้นะครับผม นี่ค่ะมันก็จะยกตัวขึ้นแบบนี้ พอยกตัวขึ้นปุ๊บเราก็กลับมาขับเครื่องบินเหมือนเดิมนะครับผม กลับมาขับแบบนี้เลย แล้วก็ แนะนำว่าตอนที่คุณขึ้นอากาศไปแล้วอ่ะ ให้คุณปิดแฟลปไว้ แล้วก็พับล้อครับ พับล้อกด G นะกด G ปุ๊บมันก็จะพับล้อเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าตอนที่คุณกำลังบินเหนือน่านฟ้าให้ใช้ความเร็วประมาณ อ่าเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะเป็นแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันเพราะว่ามัน อ่ามันเร็วดีนะ โอเคครับ แล้วก็เปิดไว้เลยครับ กด C แล้วก็ดูรอบๆไว้เลยครับ ดูอู้ที่ที่นี่มันสวยงามจริงๆเลย โอ้แหลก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 แล้วก็บอกอู้ที่นี่มันดูสวยงามจังเลยอู้ <laughs> แล้วก็ธรรมชาติไปตามอัธยาศัยเลยครับ นั่นแหละครับ เออผมจะไปลงเกาะใกล้ๆนี้แหละครับ ผมจะ โอเค ผมจะไปลงเกาะอ่า ด้านด้านขวาของเรานะครับ ผมจะไปลงเกาะด้านนู้นนะ โอเค ถ้าเครื่องบินเลี้ยวเกินไปมันจะมันมันจะ stall นะครับ อย่าอย่าไปทำนะถ้าเครื่องบินมันเลี้ยวแบบเร็วเกินไปมันจะ stall นะครับ อย่าอย่าไปทำกันนะ <laughs> เราต้องเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว ไม่ใช่แบบเลี้ยวแบบเลี้ยวแบบอ้าเหมือนเครื่องบิน เอ็ม เอ็ม zero มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับแบบมันก็ stall นะครับ <laughs> stall ปุ๊บก็เครื่องบินก็จะหล่นตู้แล้วก็ลงน้ำนะครับเครื่องบินเครื่องบินในแบบนี้ไม่ระเบิดครับแต่มันจะ นั่นแหละครับ โอเคผมจะไม่ผมจะไม่มีการตัดคลิปนะ ผมขี้เกียจนะ <laughs> แล้ววันนี้ผมก็ดู setting ไปเรื่อยๆครับไม่มีเลยหรอก ปรับเป็น automatic ก็ได้อะ โอ้โห automatic ก็ยังไม่ลื่นอยู่ดีอะ งั้นผมปรับเป็นอ่างั้นปรับปรับแบบงั้นปรับเป็น manual เหมือนเดิมก็ได้อะ ปรับโคปรับอันนี้ให้มันลงนิดนึงโอเค ประมาณนี้นะอาจจะไม่ lag ละ โอเคไม่ lag ละ อ่าตอนนี้เรามาถึงสนามบินนี้แล้วนะสนามตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วตอนนี้ให้เราลดความเร็วนะครับแล้วก็หารันเวย์ในการ landing นะครับผม น่าใช่รันเวย์หรือเปล่านะอ่าเห็นเห็นแสงไหมเดี๋ยวผมจะเปิดรถแล้วก็เห็นเห็นเห็นเมาส์ผมตรงไหมน่าใช่รันเวย์หรือเปล่า <laughs> ผมไม่เคยมาลงรันเวย์แถวนี้เลยนะอันนี้ผมพูดจริงผมไม่เคยมาลงรันเวย์แถวนี้เลยนะ น่าจะเป็นรันเวย์แหละมั้งใช่ไหม ใครที่รู้บอกเลยนะโอเคน่าจะเป็นรันเวย์นะครับให้พวกคุณลดความเร็วมาที่สามสิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ผมไม่แนะนำจริงนะให้แล้วก็กางแฟบนะกางล้อปุ๊บกางแฟบนะกางแฟบที่สองเลยครับ คุณต้องคุมความเร็วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยนะเปอร์เซ็นต์นะครับคุณถึงสามารถจะ landing ได้นะครับโอเคการ landing ก็คือคุณต้องลดความเร็วต่ำลงเรื่อยๆนะครับความเร็วคุณต้องต่ำลงเรื่อยๆแล้วก็ความสูงต้องต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม โอ้ใช่ผมผมจะขอย้ำอีกทีนะแมปนี้เป็นแมปเฉพาะในคอมนะนะครับโอเค การ landing ง่ายๆครับให้คุณอ่าแค่เอาเมาส์คุณลงมาแบบคุณแค่เอาคุณแค่เอามุมมองคุณลงมาแบบนี้นะนะ มันก็จะช่วยคุณ landing ง่ายขึ้น เห็นถ้าคุณเห็นเราไปปุ๊บให้คุณให้ให้คุณให้คุณเลี้ยวไปหามันเลยนะ ถ้าคุณไม่เลี้ยวไปหามันอาจจะ land อาจจะ landing ผิดพลาดก็ได้อะ รันเวย์ตรงไหนวะ
Minimum two hundred.
รันเวย์ตรงนี้
Sixty, forty.
อ่าเดี๋ยวผมขอเลี้ยวกลับไปแล้วค่อยมา landing แล้วก่อนนะ เออคือมันไม่ได้ว่ะว่างั้นคือมันไม่ได้อะคือผมไม่เห็นรันเวย์ขออภัยด้วยนะครับคือผมไม่เห็นรันเวย์นะครับผม เดี๋ยวขอไปดูรันเวย์ที่อื่นก่อนแป๊บนึง เผื่อมีรันเวย์บ้างนะผมไม่แน่ใจอ่ะ เพราะผมก็ไม่เคยมาลงที่นี่อ่ะ นะครับโอเคเดี๋ยวผมลดขอลดความเร็วก่อนนะ เดี๋ยวขอเลี้ยวกลับไปก่อนนะครับผม ต้องเลี้ยวด้วยความเร็วช้าๆแป๊บนึงมันต้องเอื่อยๆนะครับความเร็วแบบในการ landing น่ะนะ เอาโอเคไม่เป็นไรงั้นผมไปลงอีกเกาะอื่นก็ได้นะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไปลงเกาะอื่นก็ได้ครับ <laughs> เกาะนี้มันรันเวย์สั้นเกินไปเนาะอาจจะลงจอดไม่ได้เนาะอาจจะลงจอดไม่สะดวกนะครับผมเนื่องจากว่าเครื่องบินมันใหญ่ก็พับแฟบ พับแฟบแล้วก็อ่าพับล้อเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหาไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องคิดมากครับเราผมเราไม่ใช่คนคิดมากครับเราไม่ต้องคิดมากครับถ้า landing ไม่ได้มันสำเร็จก็วนกลับไปถ้าสนามบินมันน้อยเกินไปก็เออไม่เป็นไรครับก็หาแล้วหา landing ที่อื่นสิ นะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าอ่าถ้าคลิปนี้ได้ถึงประมาณสามหรือสี่ยอดไลค์หรือว่าก็สิบยอดไลค์นะผมจะทำคลิปอ่าสอนพวกเครื่องบินเจ็ตนะแบบ landing เครื่องบินเจ็ต ส่วนเรื่องลง landing เรื่องส่วนเรื่องส่วนเรื่อง landing บนเรือบรรทุกเครื่องบินเดี๋ยวผมไปฝึกก่อนนะคือผมยังไม่ฝึกแบบไม่ชำนาญนะคิดไหมผมไม่ชำนาญในการฝึกเท่าไหร่นะครับ เออน้ำลายลงคอ <laughs> โอเคเราเปิดไปประมาณนี้เนาะน่าจะได้อยู่นะครับผม เห็นสนามบินตรงนั้นไหมอ่านั่นน่าจะเป็นที่ที่เราต้องไปลงนะครับผม อันนี้คือน่าจะใช่จริงนะผมไม่แน่ใจว่ะ อัดมากี่นาทีแล้วผมยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใช้ โอ บี เอส อัดนะช่วยไม่ได้นะ ยังไงฉันก็ต้องเอาเครื่องบินลงให้ได้ มันจะได้ไม่เสียหน้า หน้าจะได้ไม่แตก <laughs> เมื่อกี้หน้าแตกไปแล้ว ลง landing ไม่ได้ซะ เมื่อกี้หน้าแตกไปแล้วนะครับผม <laughs> โอเค โอเค ตรงที่อ่าไม่แน่ใจว่าที่นี่คือที่ไหนเลยอาจจะเป็นผมอ่านว่าพีชนะ ที่นี่ผมอ่านว่าพีช ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าผมขออภัยด้วยนะถ้ามันผมผมอ่านผิดจริงๆอ่ะผมขออภัยด้วยอ่ะกลางแฟบนะครับ กลางล้อ ผมขออภัยนะถ้าผมอ่านไม่ถูกผมขออภัยด้วยนะครับผม ผมจะไม่ลงจอดตรงนี้ มันพื้นที่สั้นเกินไปอ่ะ ผมจะไปลงจอดสนามบินนู่นนี่ แล้วเขาเรียกมันสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เพื่อความ safe นะครับ ผมแนะนำเป็นสามสิบนะ ผมแนะนำเป็นสามสิบผมเร็วถ้าความเร็วมันเริ่มลด อ่า ถ้าคุณคิดว่าความเร็วมันไม่ถึงสนามบินก็เพิ่มความเร็วไปนะครับผม เดี๋ยวค่อยลดความเร็วอีกทีนะครับผม โอเค ประมาณ ประมาณนี้ได้แบบวะ ได้ไหมวะ ได้อยู่มั้ง โอเค ได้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 แล้วความเร็วมันเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย landing ยังสวยงาม landing สวยงาม มันต้องสวยงามแน่ๆเลยการ landing ของฉันอะไม่ไม่ถึงสนามบินไม่ถึงสนามบินเราต้อง landing ต้อง landing ช้ากว่านี้อีก โอเคลดความเร็วเหลือศูนย์เลยครับ แล้วก็ landing ไปเลย
Retard, retard.
ไปความไปดูความเร็วแล้วก็โอเค landing เรียบร้อยนะครับผมว่าการ landing ที่ easy มากนะครับผมโอเค landing เรียบร้อยแล้วสบายสบายนะครับผมยูจียูซียูซีความเร็วยูซีโอเค ปิดแฟบได้ โอเคนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับพูดเร็วกันไปผมพูดผมขอพูดช้าๆก่อนนะ โอเค คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาสอน อ่า คลิปพวกนี้อีกเนาะ ก็ถ้าเห็นผมหายไปนานก็ไม่เป็น ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ คือ ผมติดเรียนครับ สองก็ผมไม่ว่างนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็จบแล้วครับผม แล้วก็ใครอยากให้ผมสอน อ่า เครื่องบินอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เลยครับ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ กระทืบไลค์แล้วก็กดแชร์ให้คนดูเยอะๆผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็กด subscribe ผมด้วยพวกคุณจะได้ติดตามผมไปนานๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วบ๊ายบายขอให้โชคดีและปลอดภัยจากโควิดนะครับผม บ๊ายบาย